พี่เชอรี่คะสำหรับ ได้ไหม
ไม่โดนเหรอ
สำหรับงานวันนี้ค่ะเป็นไงบ้างแบบได้มาร่วมงานโครงการนี้
อ๋อก็ดีใจค่ะ เพราะว่าจริงๆเรื่องงานความยั่งยืนอะไรต่างๆเราก็มีโอกาสได้ไปร่วมหลายงาน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นงานหนึ่งที่เราได้เห็นในฐานะของบริษัทที่เป็นบริษัทglobal เนี่ยเขามีการรับผิดชอบเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เรื่องสังคมเรื่องของสุขภาพอะไรต่างๆยังไงมีวิสัยทัศน์ในการทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้เราแบบรู้สึกชื่นชมนะคะพอได้มาทราบในรายละเอียดอะเพราะว่าเหมือนเรา เห็นภาพถ้าเห็นจากของอะไรเงี้ยเราก็จะไม่รู้อะว่าเบื้องหลังของบริษัทเนี้ยเป็นยังไงแต่พอวันเนี้ยเราได้มารับทราบวิธีการ ผลิตในการหา supply chain อะไรต่างๆของเขาหรือการรับผิดชอบที่มันขยายกว้างออกไปอะไรเงี้ยเออมันมีแง่ไหนบ้างอะไรเงี้ยก็รู้สึกชื่นชมแล้วก็รู้สึกว่า ในฐานะคนทำบริษัทเล็กๆอะ
ค่ะ
ก็ อยากจะเอาอย่าง
อืม
เออก็มีตัวอย่างที่ดีให้เราแบบว่าเดินตามได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับพี่เชอรี่เองอันเนี้ยค่ะสำหรับโครงการนี้พี่เชอรี่คิดว่าแบบแตกต่างจากอันอื่นๆที่พี่เชอรี่ได้ไปร่วมงานมาไหมคะแบบมีอะไรที่มันแบบ
คือถ้าถามเชลี่อะโดยมากเวลางานเรื่องของ sustainability ที่เชลี่ไปร่วมอะมันจะเป็นเรื่องของภาพรวม
ค่ะ
ของว่าเออถ้าเป็นในแง่ธุรกิจมันจะไปทิศทางไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันเฉพาะเจาะจงมาที่ธุรกิจของบริษัทเนี้ยในเครือของดานอนเนี่ยว่าจริงๆเขาก็มีแบบไปหลากหลายที่ทั่วโลกใช่ไหมคะโดยบริษัทแม่อยู่ที่ฝรั่งเศสอะซึ่งพอเป็นฝรั่งเศสอะมันก็มีความ ชัดเจนมากเพราะว่าทางฝั่ง EU เนี่ยเขาก็มีความเข้มข้นมากในการที่จะเป็นการกำหนด standard ให้กับแบบ global อะไรเงี้ยซึ่งพอเราได้มาฟังว่าอ๋อดานอนเขาต้อง จัดการในเรื่องของการทำธุรกิจของเขาแบบไหน มันก็มีทั้งที่บอกว่าถ้าเป็นในแง่ของการผลิตอะมันก็จะดูตั้งแต่เรื่องของการใช้พลังงาน
ค่ะ
เรื่องของการ กำจัดน้ำเสียหรือว่าการบำบัดของที่มันจะเป็นของเสียเนี่ย
ค่ะ
คือจะทำยังไงให้มันเป็น zero ได้ภายในปี 2050 ที่เขาแบบเอออยากให้มันเป็นจริงๆแล้วภายในปี 2030 อยากจะลดลง 30%หรืออะไรเงี้ย คือแล้วนอกเหนือไปจากนั้นมันก็จะมีเรื่องของ packaging อีกที่แบบเออใช้เป็นแบบ recycle อยากทำให้มันได้ 100%อะไรเงี้ยต่างๆ รวมไปถึงการหาซัพพลายเออร์ที่เขาแบบก็รู้สึกว่า ซัพพลายเออร์เองก็ควรจะมีส่วนช่วยในการที่จะทำให้เหมือนเราพูดถึงการ ลดgreenhouse gas ต่างๆเนี่ยมันก็มี3 scope เนาะ1 2 3ซึ่งพอเราพูดถึง scope 3ในประเทศไทยอะเรื่องของ supplier supply chain ต่างๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนเป็นเรื่องที่ไกลมากๆกว่าจะทำได้ให้มันเกิดขึ้นได้จริงซึ่งพอถ้าถามถึงวันเนี้ยเราได้ฟังสิ่งเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า ว้าว
ค่ะ
มันกำลังเกิดขึ้นแล้วแล้วก็กำลังดำเนินไปแล้วก็มันก็จะทำให้เหมือนสิ่งเนี้ยมันชัดเจนแล้วก็ มีทิศทางที่ มุ่งเข้าไปสู่การที่เราจะทำยังไงให้มัน ทำให้เป็นแบบ net zero ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนพี่เชอรี่คิดว่าแบบไอสิ่งที่เกิดขึ้นของโครงการของที่ที่นี่ทำอะคิดว่าแบบเอาไปปรับใช้อะไรได้มากน้อยมากแค่ไหนในตัวของพี่เชอรี่อืม
อืม ธุรกิจของตัวเองใช่ไหมคะ คือจริงๆแล้วอะตัวของเชอรี่เองอะค่อนข้างที่จะเรียนรู้เรื่องข้อมูลในการที่จะทำยังไงให้ธุรกิจเราแบบมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยพอในแง่ของ การที่เราเป็นผู้ประกอบการอะ เอาความรู้แล้วมาทำให้มันเกิดขึ้นจริงสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ยังใหม่กับเราอยู่มากแล้วก็ยังต้องอาศัยการเรียนรู้แล้วก็อย่างวันเนี้ยเราได้ยินว่าอ๋อมันมีเรื่องของ
ค่ะ
B Corp เข้ามาเนาะมี B Lab ที่แบบเขาเมื่อกี้ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณดานาอย่างเงี้ยว่าแล้วถ้าเป็นบริษัทเล็กๆอย่างเงี้ยมันจะสามารถได้ certificate อย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยมีการประเมินแบบไหนก็ทำให้เราแบบเหมือนรู้ในรายละเอียดที่มันลึกลงไปแล้วก็ ได้สามารถนำมา ทิศ วางทิศทางของการจะดำเนินการของเรายังไงให้มันมุ่งสู่การทำธุรกิจแบบที่มันยั่งยืนได้มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะตอนนี้ค่ะพี่เชอรี่รู้สึกไงบ้างที่บอกว่าบ้านเราแบบเริ่มหันมาสนใจแล้วก็ให้เขาเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเห็นแบบ ถี่ขึ้นจากเมื่อก่อนที่มันเนาะ
คือมันแบบ มันดีใจแบบน้ำตาจะไหลเลยอะเพราะว่าเหมือนจากที่เราทำ ธุรกิจเพื่อสังคมตอนแรกๆหรือแม้กระทั่งย้อนกลับไปเมื่อ9ปีที่แล้วที่เริ่มทำแบบงานด้านสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยมันน้อยมากอะที่จะพูดถึงหรือทำกันเรื่องนี้อะไรเงี้ยแต่พอวันเนี้ยบริษัทใหญ่ๆแบบหลายคนไม่ทำไม่ได้แล้วแม้กระทั่งแบบตึกออฟฟิศต่างๆเงี้ยก็จะต้องแบบถ้ายิ่งเป็นบริษัทแบบ global อะก็จะต้องคำนึงถึงว่าเป็นบริษัทเป็นออฟฟิศ green หรือยังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำให้เราแบบรู้สึกดีใจมากที่ทิศทางมันกำลังมาทางนี้แล้วก็ทำให้แรงกระเพื่อมของการสร้าง Impact ในเชิงบวกเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบมีความหวัง แม้ว่าเรื่องของ global boiling เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่แบบว่ายากเหลือเกินในการที่จะรับมืออะแต่ว่าถ้าเราเนี่ยขยับเคลื่อนตัวไปพร้อมๆกันในหลากหลายภาคส่วนด้วยกันอะไรเงี้ยเชอรี่แบบรู้สึก มีกำลังใจในการทำงาน
เห็นว่าแบบมันพี่เชอรี่คิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงช้าเปลี่ยนแปลงเร็วสุดท้ายมันก็
เราจำเป็นต้องเปลี่ยนเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเราก็จะอยู่ไม่รอด
ค่ะ
ไม่รอดทั้งในแง่ของการทำธุรกิจด้วยแล้วก็ไม่รอดในแง่ของชีวิตด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของแบบความปลอดภัยในการใช้ชีวิตของเราอ่ะอืมค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีขึ้นแล้วตอนนี้
ใช่
ให้พี่เชอรี่สุดท้ายพูดถึงโครงการดีๆ
ค่ะก็ ของดานอนนะคะเขาก็จะมีเรื่องของ OnePlanetOneHealth เนาะที่เป็นแบบว่าวิสัยทัศน์หลักของทางบริษัทเลยแล้วก็เราก็มองว่าแบบ3เสาหลักของเขาที่ดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของสุขภาพแล้วก็อาหารแล้วก็เรื่องของชุมชนผู้คนอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นตัวอย่างการดำเนินธุรกิจที่ดีอะแล้วก็เราดีใจที่วันนี้ที่ได้มาฟังเพราะว่าถ้าไม่ได้ถูกพูดถึงอะเราก็จะไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันมีอยู่เนาะกับบริษัทแบบขนาดใหญ่แบบนี้แล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็นแรงใจให้กับคนที่ทำธุรกิจขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่เป็นธุรกิจ local ในประเทศไทยที่มองว่าถ้ามาตรฐานโลกมันยกระดับขึ้นมาแบบนี้ ตัวเราอ่ะจะต้องปรับเปลี่ยนยังไงให้เราไม่ตกขบวนให้เราสามารถดำเนินธุรกิจที่เติบโตได้อย่างยั่งยืนได้จริงๆ
โอเค
ค่ะ
ก่อนเลยค่ะโอเคค่ะพี่เชอรี่
ขอบคุณค่ะ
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 พี่เชอรี่ insert ค่ะ
ได้
เดี๋ยวหนูขอ